สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม ของเดือนธันวาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ประจำวันนี้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึง การบริจาคเงินให้กับคนยากไร้ จมอยู่กับความลำบากนะคะ ช่วงนี้จะมีการเจ็บป่วยผิดพลาด เงินแย่มีเรื่องเสียเงินนะคะ ญาติมิตร ก็จะมาขอเงินแบบดื้อๆนะคะ ไม่ให้ก็ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงทุนหายกำไรหดนะคะ ไม่ควรจะลงทุนเสี่ยงทำอะไรทั้งสิ้น ถ้ามีใครมาชวนก็อย่าไปลงทุนนะคะ มันคือความเสี่ยงนะคะ ณ วันนี้ก็ไม่ควรจะลงทุนอะไรถ้าได้ไพ่ห้า ห้าเหรียญนะคะ ถ้า ถ้าแย่สุดๆก็คือตกงานสิ้นเนื้อประดาตัวสูญเสียบ้าน และเงินต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีนะคะ แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินให้กับคนยากไร้อะค่ะ ทำบุญแบบไม่หวังผลเลยนะคะ เพราะถ้าหวังผลมันก็จะไม่ได้นะคะ เปรียบไปก็เหมือนทุนหายกำไรหดก็คือ ต้องเป็นคนให้ที่แท้จริงก็คือให้แบบไม่หวังผลนะคะ ให้เหมือนแบบอยากจะช่วยเหลือเขาอย่างนั้นนะคะ เออไพ่ห้าเหรียญนี่ก็เป็นไพ่ที่ถ้าดูจากในหน้าไพ่นี่ก็เป็นไพ่ของคน ผู้หญิงที่กำลังวิ่งหนีแล้วผู้ชายก็ตามตื้อนะคะ ถ้าเป็นโรค ก็จะเป็นพวกเจ็บเท้านะคะ เจ็บเท้า เจ็บแข้ง เจ็บขานะคะ ถ้าถามถึงการเงินช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีนะคะ ต้องระวังคนมายืมตังค์ด้วยนะคะ ไม่ให้ก็ไม่ได้ มันก็คือ สงสารด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ต้องให้เขาไป ถ้าถามถึงความรัก ความรักก็จะมีคนมาง้อง้อด้วยนะคะ มีคนมาตามง้อขอคืนดี ถ้า ความรักการงาน การ การงานนี้ช่วงนี้ก็แย่นะคะ